ร้อยเอ็ดเปิดการแข่งขัน วูซูสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยนานาชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 5 สุดยิ่งใหญ่ ทีมเอเชียร่วมประชันฝีมือ 12 ทีม วันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18 นาฬิกา ณ ลานสาเกตนคร สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด มูลนิธิปึ๋งท้าวร้อยเอ็ด และสมาคมกีฬาวูซูแห่งประเทศไทย จัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาวูซูสิงโตกระโดดเสาดอกเหมยนานาชาติ ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 5 ประจำปี 2568 อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยได้รับเกียรติจากนายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วย นางสาวปราณี วงศ์บุตร นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และแขกผู้มีเกียรติร่วมเป็นจำนวนมาก การแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 พฤศจิกายน 2568 โดยมี 12 ทีมจากนานาชาติในทวีปเอเชียเข้าร่วม ได้แก่จีน 2 ทีม ฮ่องกง เวียดนาม เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเก๊า มาเลเซีย 2 ทีม และประเทศไทย นับเป็นเวทีกีฬาระดับนานาชาติที่ต้องอาศัยทักษะ ความแข็งแรง ความพร้อมเพรียง และความแม่นยำสูง ด้านนายเสกสิทธิ์ ไวยนิยมพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวรายงานว่า การจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างไทยจีน และประเทศเพื่อนบ้าน ส่งเสริมการท่องเที่ยวนันทนาการ และเศรษฐกิจท้องถิ่น โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนอย่างดียิ่ง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ พร้อมแสดงความยินดีที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬาจากหลายประเทศ พร้อมย้ำว่าชาวร้อยเอ็ดภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าบ้านที่ดี และขอให้ทุกทีมประสบความสำเร็จในการแข่งขัน ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักและเสียงเชียร์ของประชาชนจำนวนมาก การจัดแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการยกระดับจังหวัดร้อยเอ็ดสู่เวทีสากล สร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านกีฬา วัฒนธรรม และการท่องเที่ยว พร้อมส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างยั่งยืน คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด ภูวนัท แสงงาม PP News Thailand รายงาน